สวัสดีครับ ผม Hotel Sierra Two Bravo Mike India นะครับ จากกลุ่ม D-Star จันทบุรี แล้วก็เว็บไซต์ d star thailand com นะครับ สำหรับวันนี้จะมาแนะนำ Script ที่ทำให้ Hotspot เราเนี่ยสามารถสแกน Reflector ได้เนื่องจากในปัจจุบันเนี่ย ของเราประเทศไทยมี หลาย Reflector หลายกลุ่มนะฮะ อย่างจะเป็นศูนย์ ไอ เอฟ ศูนย์แปดเจ็ด หรือ ห้าสองศูนย์ หรือว่า เอ็ก เอ็ก แปดสองสอง แล้วก็ยังมี ห้าหกเจ็ด อีกนะครับ แล้วก็แต่ละ Reflector เนี่ยยังแบ่งเป็นโมดูลต่างๆ หรือห้องต่างๆ อีกตั้งแต่ A ถึง Z นะครับ ทีนี้เพื่อนสมาชิกเราเนี่ย กระจายกัน standby อยู่หลาย Reflector หลายห้อง เราก็จะมี Script Script หนึ่งที่ สามารถสั่งให้ Hotspot ของเราเนี่ย auto scan reflector ต่างๆ ได้นะฮะ อาจจะสแกน reflector นี้ สิบ วินาที สิบห้า วินาทีแล้ววนไปเรื่อยๆ นะครับแทนแทนการสแกนแบบ วี เอฟ โอ เหมือนสมัยก่อนนะ สมัยก่อนที่สแกน Memory เนี่ย แต่สำหรับการสแกน Reflector เนี่ย เราจะไม่สามารถ สั่งให้สแกนเร็วได้เป็นเสี้ยววินาทีเหมือนเมื่อก่อนนะ เนื่องจากต้องมีการเชื่อมต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการสแกนแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะตั้งค่าไว้ต่ำสุดประมาณ สิบ วินาทีนะครับ อยู่ reflector แรกอย่างอาจจะเป็น ศูนย์แปดเจ็ด สัก สามสิบ วินาที แล้วก็ไปอยู่ แปดสองสอง สามสิบ วินาที แล้วก็ไป reflector อื่นต่อไปอีก นะครับอ่ามาเริ่มกันเลย ก็ตอนนี้เราต้องเข้าหน้า ของ Pi-Star ให้ได้ก่อนนะครับ เข้าผ่านทาง ไอ พี เสร็จแล้วไปที่ configuration นะครับ configuration ก็ใส่ username password Pi-Star แล้วก็ raspberry ครับ Pi-Star เดี๋ยวนะครับ R A S P B E R Y โอเค ครับ แล้วก็ไปที่เมนู นะครับ ไปที่ expert นะครับ expert แล้วก็ เมนูด้านล่างขวานะครับ S S H access เป็นการรีโมทเข้าไปในตัว command line ของ Pi-Star นะครับ S S H access เนี่ย ครับ ก็ใส่ username Pi-Star password raspberry ครับ นะครับ ปกติเนี่ยใน ใน Pi-Star ของเราเนี่ยจะไม่มีไฟล์อยู่นะในใน directory ของ Pi-Star ไม่มีไฟล์อยู่นะครับ เราต้องทำการดาวน์โหลดไฟล์มาก่อน แต่ก่อนอื่นเนี่ยให้สังเกตนะครับ Pi Pi-Star ของผมเนี่ยมีวงเล็บ ro ก็หมายถึงว่าตอนนี้อยู่ในโหมด read only คืออ่านได้อย่างเดียวไม่สามารถ คือเราดาวน์โหลดไฟล์ไม่สามารถเซฟลงในตัวตัว Pi-Star ได้ต้องเปลี่ยนโหมดก่อนนะครับ rpi ขีด rw เพื่อเปลี่ยนให้เป็นโหมด read write นะครับ โหมด rw แล้วนะครับ rpi rw คราวนี้ดาวน์โหลดได้เลยครับ ใช้คำสั่ง wget ซึ่งเป็นคำสั่งของ command line ของ Linux นะในการดาวน์โหลดไฟล์ โหลดจากเซิร์ฟเวอร์ xlx แปดสองสอง dstar thailand com slash ชื่อไฟล์นะครับ ref scan อันนี้เป็น Script นะครับ ref scan sh นะครับดาวน์โหลดเรียบร้อยครับ เร็วครับ ใช้เวลาแป๊บเดียว แล้วก็กดลูกศรขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ มันจะก็จะมีคำสั่งเดิมอยู่ เปลี่ยนเป็น ref scan txt นะครับ ref scan txt เนี่ย เป็นไฟล์เหมือนกับไฟล์เก็บค่าต่างๆของ Reflector ที่เราต้องการจะให้สแกนนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยครับ เราใช้คำสั่ง ls ls คือคำสั่งเรียกไฟล์มาดูนะครับ เราจะมีอยู่ สอง ไฟล์ละ ref scan sh ทีนี้ ref scan sh เนี่ยมันจะไม่สามารถรันได้นะไม่สามยังเป็นไฟล์ไฟล์แบบที่ไม่สามารถรันได้ ls l คำสั่งคือสามารถอ่านอย่างเดียวไม่สามารถรันได้ เราใช้คำสั่งเปลี่ยนโหมด เจ็ดห้าห้า นะครับ ref scan sh ให้เป็นคำสั่งเป็นไฟล์ที่สามารถทำงานได้ในระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ list ดูใหม่ครับ ref scan จะเป็นสีเขียวแล้ว อันนี้คือโหมดเนี่ยจะเป็นโหมดโหมดของไฟล์ที่สามารถรันได้แล้ว ต่อไปเราลองใช้คำสั่ง sudo sudo นะครับ แล้วก็ pico แก้ไขไฟล์ ref scan txt นะครับ เข้าไปดู จะมีไฟล์จะมีข้อมูลอยู่ เดี๋ยวผมลองไม่ใส่ไม่ใช้คำสั่ง sudo นะฮะว่าจะสามารถบันทึกได้หรือเปล่า จะได้สั้นขึ้นครับ อ่า แล้วผมลองกด Ctrl O นะครับ เพื่อบันทึก อ่า เรียบร้อย น่าจะบันทึกได้นะครับ น่าจะบันทึกได้ ไม่ต้องใช้ sudo ใช้ pico ชื่อไฟล์ refscan.txt ก็คือ อย่างตัวอย่างใน config เนี้ย ผมตั้งให้อยู่ แปดสองสอง ชาลี สามสิบ วินาทีนะครับ ศูนย์แปดเจ็ด ชาลี สามสิบ วินาที ถ้าท่านต้องการกี่วินาทีก็ใส่คอมมาแล้วตามด้วยจำนวนวินาทีนะ ถ้าไม่มีตัวเลือกเนี้ยก็จะเป็นค่า default default เนี่ยน่าจะประมาณ สามสิบ วินาทีที่ตั้งไว้นะครับ หรืออาจจะมีคำสั่ง command ที่กำหนด กำหนดเป็น จำนวนวินาทีอย่างอื่นอีกเดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะครับ อันนี้สมมุติเราแค่นี้นะผมเปลี่ยนให้ แปดสองสอง สิบสอง วินาทีนะจะได้เห็นผลเร็วขึ้น ศูนย์แปดเจ็ด สิบ วินาที นะครับ ต่ำสุดเนี่ยผมตั้งเป็นสิบวินาทีนะฮะ เพราะจะได้ไม่เป็นภาระของเซิร์ฟเวอร์มากกด Ctrl O นะครับ Ctrl ค้างไว้แล้วตัว O แล้วกด Enter อันนี้บันทึกเรียบร้อยกด Ctrl แล้วก็ X-ray Ctrl X นะครับออกไป ลองสั่ง run สั่ง run ดูนะครับ ต้องมีจุดแล้วก็ slash ref scan sh นะครับ นะครับ เริ่มแล้ว อันนี้ถ้าถ้า reflector ผมตอนแรกผมตั้งไว้อยู่ แปดสองสอง นะ ก็จะไม่ได้ยินเสียง ตัว Pi-Star เนี่ย ขานความขานช่องนะครับ อันนี้ย้ายไป ศูนย์แปด เจ็ด
Link two R E F zero eight seven Charlie.
อ่าได้ยินคำว่า link to แล้ว นะครับ อยู่ ไอ เอฟ ศูนย์แปดเจ็ด สามสิบ วินาที ดู Reflector ต่อไปนะครับ นานนิดนึง ก็จะสแกนอย่างเงี้ย วนไปเรื่อยๆนะครับ ไป แปดสองสอง เอฟ อีก สามสิบ วินาที
Link two R E F
นะครับ ถ้าท่านต้องการหยุดก็กดคอนโทรล
eight two two S.
C อันนี้คือคือหยุดการทำงานก็จะไม่สแกนต่อละ ถ้าสั่งสแกนใหม่นะครับ Pico ref scan อ่าผมลอง ศูนย์แปดเจ็ด สัก ยี่สิบ วินะครับ Ctrl O นะครับ Ctrl O แล้วก็ Ctrl X ออกไปนะครับ ลองสั่งรันใหม่ สั่งรันใหม่นะครับ ref scan sh อ่าตอนท้ายเนี่ยผมใส่ สิบห้า นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตัวที่ ไอ เอฟ แปดสองสอง ซี เนี่ยกำหนดไว้ สิบสอง ก็ สิบสองเหมือนเดิมนะครับ
Link two R E F eight two two Charlie.
เดี๋ยวดู ศูนย์แปดเจ็ด นะครับ ศูนย์แปดเจ็ด อันนี้น่าจะกำหนดไว้ ยี่สิบ วิอ่า
Link two R E F zero eight seven Charlie.
ครับ ต่อไปประมาณ นี่รอประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ ไป Reflector ต่อไป ครับ เห็นเลข สิบห้า ไหมครับ ไอ เอฟ แปดสองสอง เอฟ อ่า สิบห้า
Link two R E F eight
หลังคำสั่ง ref scan sh เนี่ย ผมใส่ สิบห้า
two two S.
ไปก็คือหมายความว่า ถ้า Reflector ไหนที่เราไม่ได้กำหนด จำนวนวินาทีเนี่ย ก็จะใช้ค่า สิบห้า มาเป็น เป็นตัวกำหนดของทุกๆ Reflector ที่ไม่ได้กำหนดค่านะครับ
Link two R E F
ครับ อ่า
eight two two M.
ทีนี้สมมุติว่า ท่านต้องการให้วนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ท่านก็ ไปดูอย่างอื่นได้เลย ไปเข้าไปหน้าแอดมินก็ได้ครับ อย่าง Script ของเราก็จะรันไปเรื่อยๆ
Link two R E F eight two two P.
ครับ แล้วก็ตรง link link to เนี่ยก็จะแสดงว่าตอนนี้เราอยู่ reflector ไหนด้วยนะ ในหน้าแอดมินนะครับ Link to ย้ายไป แปดสองสอง
Link two R E F eight two two S.
เอส แล้ว ครับก็วนอย่างเงี้ยได้ทั้งวันนะครับ อ่า แล้วทีนี้มีปัญหาก็คือถ้าจะหยุด ถ้าจะหยุดนะ ก็ต้องเข้าไป configuration ใหม่
Link two R E F
แล้วก็ expert นะครับ
five six seven Charlie.
expert แล้วก็ S S H access เหมือนเดิมครับ ล็อกอินเข้าไป ครับ
Link two R E F eight two two Charlie.
จะมีคำสั่ง คำสั่งนะครับที่หยุดการทำงานของ Script เรา kill นะครับ K I L L เดี๋ยวผม ขยายให้ดู
Link two R E F zero eight
kill on
seven Charlie.
ref scan sh นะครับ ปั๊บ เรียบร้อยครับ process หยุดทำงานแล้ว ก็จะไม่สแกนต่อ อันนี้ท่านก็กลับไปเปลี่ยนไปย้าย reflector ได้ตามปกตินะนะครับ kill all reflector scan สั่ง เริ่มสแกน ref scan sh นะครับ เริ่มสแกน
Link two R E F
ref scan sh นะครับ
eight two two Charlie.
ถ้าต้องการหยุดตอนนี้เลยกด Ctrl C ได้ครับ ถ้ายังไม่ออกจากหน้า S S H นะครับ เริ่มสแกนใหม่นะครับ เริ่มสแกน ถ้าสมมุติว่าออกจากหน้าไปแล้ว ออกจากหน้าไปแล้วไปอยู่หน้าไหนหน้าอื่น หน้าอื่นนะครับ ต้องการหยุดการทำงานเข้ามาที่ configuration ไปที่ config นะครับ แล้วก็
Link two R E F zero eight
เมนู expert expert แล้วก็
seven Charlie.
S S H นะครับ อันนี้ทวนอีกรอบหนึ่งให้สมาชิกดู ครับ แล้วก็คำสั่งหยุดการทำงาน หยุดการทำงานนะครับ
Link two R E F
Q R I F scan
eight two two S.
ครับ เรียบร้อย ก็ไปทำอย่างอื่นได้ ครับสำหรับสำหรับ Script นี้สามารถทำงานได้ในทุกทุกพายนะฮะ ทุก Raspberry Pi Pi สาม Pi สี่ Pi Zero อย่างตัวอย่างตัวอย่างเนี้ยผมใช้ Pi Zero run นะครับ เดี๋ยวจะไปให้ให้ดูกันนะครับ ตัว Pi Zero ที่ทำงานอยู่ นะครับ สมาชิกจะเห็นว่าตัว Pi Zero ตัวนี้แปะอยู่ริมผนังครับ อย่างเงี้ยตัว Pi Zero ตัวแค่นี้เราสามารถ สั่งให้สแกน reflector ได้ครับ ทำงานได้ทั้งวันครับ ปล่อยทิ้งไว้ได้เลย ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ จาก ดีสตาร์จันทบุรีครับ